แรงงานเขมรสาปส่งฮุนหลังฝันสลายเจอเกมโกหกครั้งใหญ่ หลอกให้กลับแล้วดับอนาคตจนแห่หนีตายกลับไทยช่องทางธรรมชาตินับร้อย บอกแล้วแต่ไม่ฟังเองไงสุดท้ายก็กลับมาง้อไทย หลังก่อนหน้านี้ทางด้านผู้นำเขมรอย่างฮุนเซนและฮุนมาเนตได้มีการปลุกระดมให้แรงงานเขมรหลายล้านคนในไทยให้รีบกลับเขมรโดยด่วนแถมอ้างว่ามีงานรองรับและค่าแรงสูงกว่าไทยซะด้วยโดยได้มีทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเขมรได้แนะนำให้แรงงานชาวเขมรที่เดินทางกลับจากประเทศไทยลงทะเบียนเพื่อเข้าทำงานในโรงงานและสถานประกอบการในท้องถิ่นโดยอ้างว่าสภาพการทำงานและสวัสดิการภายในเขมรกำลังดีขึ้นโดยระบุว่าคนที่ทำงานในเขมรจะได้รับสิทธิการรักษาพยาบาลฟรีสวัสดิการเกษียณอายุประกันอุบัติเหตุและการสนับสนุนอื่นๆที่พวกเขาจะไม่ได้รับในการทำงานที่ไทยเมื่อรวมเงินเดือนพื้นฐานและค่าเบี้ยเลี้ยงแล้วแรงงานจะได้รับเงินได้อย่างน้อย สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์หรือ แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทและหากรวมค่าล่วงเวลาด้วยก็จะสามารถเกิน สามร้อย ดอลลาร์หรือ เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า บาทบางคนอาจมองว่า สามร้อย ดอลลาร์เป็นเงินขั้นต่ำแต่รัฐบาลจะจัดการเงิน สามสิบถึงห้าสิบ ดอลลาร์ให้เป็นเงินออมไว้เมื่อป่วยหรือเกษียณอายุทางรัฐบาลจะให้การสนับสนุนทางการเงินนี้และในทางตรงกันข้ามการทำงานในต่างประเทศไม่มีหลักประกันทางสังคมหรือเงินออมดังกล่าวให้นอกจากนี้คนงานหญิงยังได้รับเงินอุดหนุนการคลอดบุตรจากรัฐบาลสวัสดิการเหล่านี้ทำให้การทำงานในประเทศของเราเป็นทางเลือกที่น่าสนใจค่าจ้างระหว่างการทำงานในเขมรและไทยมีความแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นตนจึงอยากเรียกร้องให้แรงงานเขมรรีบกลับมาทำงานที่บ้านการจ้างงานในประเทศนั้นคุ้มทุนมีประโยชน์ทางเศรษฐกิจและให้ความมั่นคงมากกว่าว่างั้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับคำกล่าวนั้นสุดท้ายแล้วก็เป็นเพียงลมปากกับฝันลมๆแล้งๆให้กับชาวเขมรเพียงเท่านั้นเพราะมาล่าสุดนะครับปรากฏมีรายงานว่าเจอคนเขมรที่หมดเงินและทนอดอยากกับการไม่มีงานทำไม่ไหวหลังเจอแห่ทุบกำแพงหนีเข้าไทยและบางส่วนเข้ามาผ่านช่องทางธรรมชาติแต่โดนเจ้าหน้าที่ไทยที่ลาดตระเวนได้ยินเสียงจึงได้จับกุมตัวไว้ได้ทันโดยอ้างว่ากลับมาไทยเพราะขาดรายได้ไร้งานทำอย่างที่โมไว้วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา วันที่ เก้า กรกฎาคม ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่เข้าจับกุมกลุ่มชาวเขมรเก้าคนที่ลักลอบเดินเท้าเข้ามาทางบ้านดงงูและจากการสอบสวนทั้งหมดก็ให้การว่าเคยทำงานซักซ่อมรองเท้ามือสองในตลาดโรงเกลือแต่เมื่อมีการปรับเปลี่ยนมาตรการชายแดนในเดือนมิถุนายนเลยกลัวว่าจะกลับประเทศไม่ได้จึงเดินทางกลับไปก่อนแต่เมื่อกลับไปก็ต้องเผชิญกับภาวะไม่มีงานทำและขาดรายได้ด้วยความคุ้นเคยเส้นทางจากที่เคยทำงานมานานหลายปีจึงตัดสินใจชักชวนกันเดินเท้าลุยป่าข้ามแดนกลับมาเองโดยไม่จ้างผู้นำทางและในเวลาไล่เลี่ยกันที่ตำบลคลองน้ำใส อำเภออรัญญประเทศ เจ้าหน้าที่อีกชุดได้เข้าจับกุมอีกกลุ่มเป็นครอบครัวชาวเขมรหกคน ซึ่งมีเด็กหญิงวัยเพียงสองขวบรวมอยู่ด้วย ขณะกำลังเดินลัดเลาะในไร่อ้อย โดยผู้นำพาสองคนได้วิ่งหลบหนีไปได้ ซึ่งกลุ่มนี้ให้การว่าเคยค้าขายในตลาดโรงเกลือและจำเป็นต้องกลับมาดูแลร้าน เนื่องจากข้าวของเสียหาย แต่เนื่องจากไม่มีรายได้ จึงต้องยอมจ่ายเงินค่าจ้างให้ผู้นำพาถึงคนละ สี่พัน บาทเพื่อพาลักลอบข้ามแดน ส่วนอีกรายกองกำลังบูรพาโดยเจ้าหน้าที่ทหารกำลังเข้าลาดตระเวนในพื้นที่รับผิดชอบบริเวณชายแดนไทยเขมร บ้านคลองลึก อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ต่างได้ยินเสียงคล้ายคนกำลังถูกผนังห้องภายในห้องเช่าหมายเลขปีหนึ่งของตลาดเจ๊สายันโรงเกลือ ซึ่งตั้งอยู่ติดแนวชายแดนไทยเขมร จึงได้ทำการเข้าตรวจสอบและพบเข้ากับหญิงชาวเขมรสามคนที่กำลังหลบหนีซุกซ่อนอยู่ในห้องน้ำ โดยพบรูกำแพงที่ถูกทุบทำลายอยู่บริเวณใกล้เคียง ซึ่งหลังจากการตรวจสอบเอกสารของชาวเขมรทั้งสามรายก็พบว่าทั้งสามถือหนังสือเดินทางแต่ไม่มีตราประทับเข้าเมืองถูกต้อง โดยเดินทางมาจากบ้านบางโกง อำเภอปราสาทบางโกง จังหวัดบันเตียเมียนเจประเทศกัมพูชา โดยให้การว่ามีความประสงค์จะกลับเข้ามาทำงาน ขายกระเป๋ามือสองในตลาดโรงเกลือเหมือนเดิม เนื่องจากเคยทำงานในพื้นที่นี้มาก่อน แต่หลังมีการปรับเวลาปิดเปิดด่านบ้านคลองลึก เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาจึงเดินทางกลับเขมร เพราะเกรงว่าจะติดอยู่ไทย และทั้งสามก็ให้การอีกว่า เนื่องจากปัจจุบันด่านยังไม่เปิดให้ชาวเขมรข้ามแดนได้ตามปกติ และที่บ้านไม่มีงานทำจึงตัดสินใจลักลอบเข้ามา โดยใช้วิธีทุบกำแพงห้องเช่าที่ทราบว่าติดกับแนวชายแดน และไม่มีคนอาศัยอยู่ โดยทั้งสามคนเดินเท้าจากฝั่งเขมรก่อนจะถูกเจ้าหน้าที่ทหารพรานจับกุมได้ จึงนำตัวมาสอบสวนและทำบันทึกจับกุม โดยเจ้าหน้าที่กองร้อยทหารพรานที่ หนึ่งพันสองร้อยเอ็ด ได้ส่งตัวผู้ต้องหาทั้งสามรายให้กับพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรคลองลึกเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายเกี่ยวกับการลักลอบเข้าเมืองต่อไป แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มันก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะยังมีด้านคนไทยที่ทำงานในเขมรก็แห่หนีกลับไทยกันเพียบ โดยอ้างจากการรายงานบอกว่ายังมีคนไทยตกค้างอยู่ที่ปอยเปตกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน คน ซึ่งได้มีการลงพื้นที่สำรวจหน้าด่านคลองลึก พบภาพสะเทือนใจ คนไทยจำนวนมากทยอยขนของกลับประเทศ บางคนอุ้มลูก บางคนลากกระเป๋าเดินอย่างสิ้นหวัง มีหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งเคยทำงานในสถานบันเทิงกว่า สอง ปี เปิดใจทั้งน้ำตาบอกว่า ก่อนหน้านี้เงินดีมาก ส่งลูกเรียนได้ มีทิปจากนักท่องเที่ยว แต่ตอนนี้ไม่มีแม้แต่ลูกค้าคนเดียว เธอย้ำว่าถ้าอยู่ไทยรายได้อาจน้อย แต่ยังพอมีงาน ขณะที่ที่ฝั่งโน้น ไม่มีแม้แต่งานให้ทำ และอยากให้รัฐไทย ช่วยจัดหางานมั่นคงให้บ้าง พวกเราจะได้ไม่ต้องไปเสี่ยงข้ามแดนอีกแล้ว แต่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของหญิงสาวคนหนึ่ง แต่มันคือเสียงสะท้อนจากแรงงานจำนวนมากที่ถูกหลอกให้กลับ โดยคำสัญญาว่าจะมีงานรออยู่ นอกจากนี้ยังมีคนขับรถตู้อีกกลุ่มแห่บ่นเสียงอ่อยว่า ไม่มีแม้แต่ผู้โดยสารสักคน แต่ยังต้องจ่ายค่าเช่าล็อก สี่หมื่น บาทต่อเดือน ต้องผ่อนรถต่ออีก สาม เดือน แล้วจะเอาที่ไหนมาจ่ายครับ พวกเขาบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้หนักกว่าสมัยโควิด สิบเก้า อีก เพราะไม่มีรายได้แม้แต่บาทเดียว อย่างที่ลุงขับรถบอกว่า แค่ลดดอกเบี้ยก็ยังดี รัฐช่วยอะไรไม่ได้เลยหรอ แต่สิ่งที่น่าสะเทือนใจกว่านั้นคือ แรงงานบางคนที่เคยอยู่ไทยได้ค่าแรงวันละ สามร้อยห้าสิบถึงหกร้อย บาทกลับถูกหลอกให้ไปทำงานที่เขมรโดยอ้างว่าจะมีงานรองรับจากรัฐ แต่พอไปถึงกลับได้แค่ทำงานก่อสร้างได้ค่าแรงแค่วันละ สองร้อยห้าสิบ บาท และทำงานมาแล้ว ห้า วัน กลับยังไม่ได้รับค่าจ้างแม้แต่สลึงเดียวจากนายทุนจีน โดยเพื่อนแรงงานบางคนโทรกลับมาหาพร้อมเสียงร้องไห้บอกว่าเสียใจมากที่เชื่อคำพูดของฮุนเซนกลับมาเจอแต่ความล่มจมตอนอยู่ไทยยังพอมีทางรอดบ้าง ซึ่งนี่แหละครับคือราคาที่พวกเขาต้องจ่าย เมื่อความหวังถูกแทนที่ด้วยคำหลอกลวงจากผู้นำของตัวเอง ที่ไม่ใช่แค่แรงงานเท่านั้นที่โดนลอยแพแต่ทั้งระบบถูกทิ้งให้พังทลาย ในขณะที่ผู้นำก็ยังคงออกสื่อพูดโก้โก้ว่าเขมรไปได้ดี แต่ตัดกลับมาภาพแรงงานเขมรที่ความจริงต้องแบกกระเป๋าข้ามกลับไทยอีกครั้งนี่คือภาพจริงของฝันที่พังยับของชีวิตที่โดนหลอกให้เดินกลับสู่ความว่างเปล่า และนี่คือเสียงแรงงานเขมรที่ออกมาสาปแช่งผู้นำของตัวเองว่าถ้าไม่โกหก ชีวิตเราคงไม่จมขนาดนี้ เพราะสุดท้ายความจริงก็ไม่เป็นดั่งคำขี้โม้ของลุง ซึ่งนี่ก็คือการรายงานล่าสุดนะครับ ที่แรงงานเขมรจำนวนมากต้องมาดับฝันในบ้านเกิด แรงงานเขมรสาปส่งฮุนหลังฝันสลายเจอเกมโกหกครั้งใหญ่ หลอกให้กลับแล้วดับอนาคตจนแห่หนีตายกลับไทยช่องทางธรรมชาตินับร้อย ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama